ได้ดีไซน์บ้านให้เป็นแบบยกใต้ถุนสูง พร้อมหลังคาจั่วแบบซ้อนกัน กับผนังใต้ฝ้าแบบฝาไม้ และที่ระบายอากาศตรงกลาง ซึ่งช่วยในการระบายความร้อนใต้หลังคาได้เป็นอย่างดี ผนังตัวบ้านเป็นแบบปูนเปลือยเกือบทั้งหมด ตัดกับวงกบไม้ของบานหน้าต่าง ประตู และผนังอิฐของพื้นที่ห้องน้ำที่ยื่นออกมา รวมถึงเสารับน้ำหนักด้านหน้า ไม่เพียงเท่านั้น บันไดทางขึ้น ยังเป็นแบบหักฉาก ช่วยประหยัดพื้นที่มากๆอีกด้วย พื้นที่ชั้นหนึ่ง เป็นลานอเนกประสงค์ใต้ถุน พร้อมห้องน้ำหนึ่งห้อง เหมาะสำหรับจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ภายในครอบครัว หรือจะไว้จอดรถด้านใต้ก็ยังได้ ในส่วนของชั้นสอง จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวทั้งหมด โดยแบ่งเป็นห้องนอนสามห้อง นอกนั้นเป็นพื้นที่ครัว โซนรับประทานอาหาร และห้องรับแขก ซึ่งอยู่ด้านหน้า ติดกับเฉลียงทางเข้า